ที่ร้านเขียวไข่กานะคะ นอกจากจะมีอาหารไทยโบราณ แล้วก็อาหารไทยพื้นถิ่นอร่อยอร่อยหาทานได้ยากแล้ว ที่นี่เขายังมีโซนคาเฟ่สวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ มีทั้งเครื่องดื่ม มีทั้งขนมเบเกอรี่อร่อยๆไว้เสิร์ฟให้เพลินๆเย็นๆใจกันอีกด้วยค่ะ และในช่วงนี้นะคะพูดถึงความเย็นคิดถึงน้ำแต่เป็นช่วงที่เราจะต้องจับตาดูสถานการณ์น้ำในประเทศไทยกับ 4 เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยา ที่ดูแล้วเนี่ยนะคะ ปริมาณน้ำอยู่ในเกณฑ์น้ำน้อย และมีความเสี่ยงที่จะเกิดภัยแล้งเกิดขึ้นนะคะ ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีท่านเลยลงพื้นที่ไปบริหารจัดการน้ำในเรื่องนี้ค่ะ
เมื่อสี่เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยา อย่างเขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนแควน้อย และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เหลือปริมาณน้ำใช้การเพียง 6,992 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ 39% เพราะถือว่าอยู่ในเกณฑ์น้ำน้อย เสี่ยงเกิดวิกฤตภัยแล้งได้ในอนาคต พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ
รัฐบาลได้มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่เป็นการเร่งด่วน เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับพี่น้อง
ตัดสินใจลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำภาคกลาง ในจังหวัดชัยนาทและสิงห์บุรี เพื่อเร่งรัดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เดินหน้าก้าวมาตรการรับมือภัยแล้ง รวมถึงผลักดันแผนงาน โครงการรองรับการขาดแคลนน้ำช่วงฤดูแล้ง รวมทั้งแผนการบริหารจัดการ การเพาะปลูกพืชฤดูแล้งลุ่มน้ำเจ้าพระยา ไม่ให้กระทบกับปริมาณน้ำต้นทุนที่มีจำกัด ปัจจุบัน น้ำต้นทุนจาก4เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยา ใช้ไปแล้วกว่า 2,072 ล้านลูกบาศก์เมตร ดังนั้น นอกจากการบริหารจัดการน้ำอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้กระทบกับกิจกรรมการใช้น้ำ โดยเฉพาะน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคแล้ว การปรับตัวของเกษตรกรในพื้นที่ก็เป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งพวกเขาสามารถอาศัยช่วงเวลานี้ ปลูกข้าวนาปรัง ในเขตพื้นที่ลุ่มต่ำที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเมื่อช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาได้ พลเอกประวิตรยังมอบหมายให้กรมชลประทาน เร่งรัดดำเนินการ โครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า ตำบลประสุข และโครงการแก้มลิงหนองอ้อ ตำบลทองเอน ในเขตอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ตลอดจนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เพื่อประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน
ครับวันนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณท่านได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามกำกับการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูแล้งตามนโยบาย 9 มาตรการนะครับเช่นการเรื่องการเก็บกักน้ำซึ่งหน่วยงานต่างๆก็ได้ดำเนินการและก็ให้พวกเราส่วนราชการดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องน้ำจะให้เกิดปัญหาไม่ว่าพื้นที่นาปรังที่ได้ดำเนินการไปแล้วน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคแล้วก็ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานตรงจุดไหนมีความเสี่ยงที่จะเกิดภัยแล้งก็ให้ดูเครื่องจักรเครื่องมือเช่นเครื่องสูบน้ำไปช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ท่านได้เน้นย้ำในเรื่องประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบเรื่องนโยบายรัฐบาลที่ได้ มีนโยบายออกมาเพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน
ภาครัฐยังต้องจับตาความเสี่ยงสถานการณ์น้ำลุ่มเจ้าพระยาในช่วงแล้งนี้อย่างใกล้ชิดและทำงานในเชิงป้องกันเพื่อลดผลกระทบให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดซึ่งหากทุกฝ่ายร่วมมือร่วมใจกันอย่างจริงจังโดยเฉพาะการใช้ทรัพยากรน้ำให้เกิดความสมดุลจะเป็นแนวทางความอยู่รอดที่ยั่งยืนท่ามกลางความผันผวนจากสภาพอากาศที่คาดเดาได้ยากในปัจจุบัน